สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท codemobiles นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนการ deploy ASP .NET Core บนเซิร์ฟเวอร์ Linux นะครับ ก็เป็นการทบทวนให้กับนักเรียนที่มาเรียนกับบริษัทนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่า flow ในการ deploy บน Linux เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในตัวที่ผมสอนอยู่ในบริษัทเนี่ยเราก็มีการใช้ตัว Docker ในการ deploy นะครับ แต่วันนี้คลิปนี้จะทำให้เห็นภาพของจริงนะครับว่าถ้าผมมีเซิร์ฟเวอร์ Linux ผมจะลงยังไงนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผู้ที่สนใจนะครับ ที่เข้ามานั่งดูที่ไม่มาเรียนกับบริษัท codemobiles นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ เพราะเนื่องจากตรงนี้นะครับผม based on project ที่สอนอยู่ในบริษัท codemobiles นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็มีตัวโปรเจกต์ ASP.NET Core สามารถรันได้ ซึ่งการรันของผมนะครับ ผมก็ call มาที่ เอส คิว แอล Server ที่เป็นตัว Docker บน host ของผมเองนะครับ นะครับ ทีนี้ผมถ้าผมขึ้นไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวผมจะขอใช้เซิร์ฟเวอร์ของผมก็คือผมขอใช้บริการเป็น Digital Ocean นะครับ Digital Ocean ตรงนี้ก็เป็น Cloud นะครับ เซิร์ฟเวอร์ผมได้ทำการเช่ามาแล้วเพื่อให้เห็นภาพว่าผมจะติดตั้ง Cloud Server ที่เป็น Linux เนี่ยแล้วผมเอา ASP.NET Core บนเครื่องของผมเนี่ยไป deploy บนนั้นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เบื้องต้นผมใช้ Digital Ocean เพราะว่ามันราคาถูกนะครับ โอเคก็มาทำงานแบบขำๆนะครับอ่ะก็ไปสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ add บัตรเครดิตนะครับ เป็น cloud ที่เอาไว้สำหรับทดสอบง่ายๆสุดละในความคิดผมนะครับ โอเคอ่ะผมกดล็อกอินเข้ามา ผมได้ทำการสมัครสมาชิกแล้วก็ทำการล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็นักเรียนก็จะถามว่าอาจารย์แล้วอาจารย์มี cloud server แนะนำไหมอยากจะลองเล่นอยากจะลองอะไรนี่ผมแนะนำเจ้านี้เลย Digital Ocean นะครับ ถูกสุดแล้วแล้วก็ใช้งานง่ายสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวิธีการใช้งานง่ายมันใช้งานยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำการมาที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า create ตรงนี้นะครับ ผม create droplet นะครับนะครับอ่าพอผม create droplet เสร็จแล้ว มันจะให้เราเลือกครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะให้เราเลือก image ว่าเราจะเลือกติดตั้งบนอะไรนะครับ อะไรพวกนี้ หรือจะเป็น one click เนี่ย เราก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนชอบ LEMP LEMP ตรงนี้ก็ได้นะ Linux Apache นะครับ แล้วก็ MySQL พี เอช พี หรือตรงนี้เป็นตัว Nginx อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็น Mongo MySQL หรือ Docker เนี่ยมันมีให้หมดเลยนะ คลิกปั้งเดียวติดตั้งให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ แต่ในเคสนี้ผมไม่ชอบแบบนี้นะ ผมจะแบบเขาเรียกว่าแบบ manual นะครับ คือผมจะทำการติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นตัว Linux ในเคสนี้ผมเป็น Ubuntu นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ราคานะครับ มา มาถึงล่อเป็น สี่สิบ เลยนะ ขอ ห้า เหรียญแล้วกันนะครับ โอเคนะ ผมประมาณนี้นะครับ ประหยัดไว้ก่อน โอเค ผมลองเล่นขำๆนะครับ ลองเล่นขำๆเลยเลือกไซส์ประมาณนี้นะ production จริงๆคงทำไม่ไหวนะครับ โอเค ผม scroll ลงมาข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า choose a data center region ในเคสนี้ผมเลือกเป็นสิงคโปร์ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ไทยนะ ผมก็ call มาที่สิงคโปร์ก็จะไวๆหน่อยนะครับ ตรงนี้มันมี option ให้เลือกบางอันก็เสียตังค์อะไรพวกนี้นะครับ ผมข้ามไปเลยละกันนะครับ เอส เอส key ตรงนี้ผมไม่ shell เข้าไป ผมก็จะมาดูตรงนี้ อ่า เราสร้างกี่ droplet ผมสร้างหนึ่ง droplet นะครับ อ่า ตรงนี้ตั้งชื่อหน่อยละกัน ชื่อว่า Ubuntu เอ่อ เอ เอส เอ เอส พี Net Core Test นะครับ อ่ะ มานี้นะครับ กด create ทีนี้หน้าเว็บมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าคาดหวังว่าหน้าเว็บมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ต้องมั่วนะครับ โอเค จังหวะนี้นะครับ มันจะสร้างตัวเซิร์ฟเวอร์มาให้ ซึ่งเรามองเป็น droplet ก็คือตัวหยดน้ำนะครับ Digital Ocean คือมหาสมุทรหนึ่ง droplet ก็คือหนึ่งหยดน้ำนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูที่เมลได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะส่งอีเมลมาบอกนะครับ ว่ารหัสผ่านเป็นยังไง โอเคนะครับ อ่า ระหว่างรอโหลดในเคสนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันจะไวมากเลยนะ เขาบอกว่าไม่เกินหนึ่งนาที ผมนับก่อน ปึ๊บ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  สี่สิบวินะครับ ห้าสิบวิ อ่า ห้าสิบห้า ห้าสิบหก เจ็ด แปด เก้านิดเก้าหน่อย อ่า หนึ่งนาทีเป๊ะเลยนะครับ โห นี่ผมอุตส่าห์นับให้หนึ่งนาทีเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ควรทำนะครับ จำไว้นะครับ การทำข่าวนะครับ เราจะต้องรีบไปเปลี่ยน password ก่อน เพราะตอนนี้ password default มันน่ากลัวมากเลยนะครับ โอเค ตอนนี้มันส่งมาที่อีเมลแล้วนะครับ password ลองไปเช็คที่อีเมลนะครับ มันจะส่ง password ตอนที่เราทำตัวสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค password ส่งมาที่เมลผมแล้ว ตอนนี้ผมดูอยู่ที่มือถือของผมนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องมาที่ตัวนี้ครับ add console มาก่อนเลยนี่ ไหนนะอ่าฮะอ่าฮะอ่า นี่ครับ access to console นะครับ เข้ามาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า เบื้องต้นผมก็จะทำการเปลี่ยนรหัสผ่านก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า มันบอกว่าให้ login นะครับ ผมก็ root นะครับ อันนี้มันส่งมาที่อีเมลนะครับ ลองไปเช็คจากอีเมลดู password ตรงนี้ โอ้ password ยาวมากเลย ผมคงไม่พิมพ์นะ ผมมีเครื่องมืออะไรบางอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อือฮึอ่า ผมวางรหัสผ่านผมและนี่ผมมีเครื่องมือช่วยชีวิตผมนะครับ จากมือถือ press เข้ามาที่ตัวนี้ โอเค หลังจากนั้นเมื่อกี้ผมอยู่ที่ Access ผมก็กด Ctrl V วาง Enter ปังนะครับ มันจะไม่เห็น password นะครับ เพราะว่า password มันเอ็นมันซ่อนไว้นั่นเอง เราพิมพ์ไปเลยนะ บางคนบอกพิมพ์ไปทำไม password ไม่ขึ้น password มันซ่อนอยู่นะครับ มันป้องกันความปลอดภัยนะ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ในเคสนี้เมื่อกี้ผมก๊อป password ตัวนี้มาเลยนะ ตรงนี้ password นี้ตรงผมไม่มีความลับนะครับ เพราะมันเป็น password มั่วๆ มัน gen มาให้เราตอนที่เราสมัครตัวนี้เข้ามานะครับ โอเค มันจะถามว่า current unique password ก็คือ password เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ password ตรงนี้อีกรอบหนึ่งอ่า ผมวางเข้าไปโพะ enter นะครับ อ่า มันจะบอกว่า enter a new unique password ใหม่อ่ะผมก็ตั้ง password ใหม่ password ใหม่ผมก็ชื่อ password ว่าจุดๆๆละกันนะครับ ผมไม่บอกนะครับ เดี๋ยวคนรู้ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้ง password ใหม่ แล้วก็มันให้ตั้ง password ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาได้แล้วนะครับอ่าผมเข้ามาได้ละ เบื้องต้นมาทำการทดสอบก่อนว่าเมื่อกี้เราล็อกอินมาถูกหรือเปล่านะครับอ่าผมพิมพ์คำว่า root นะครับ แล้วผมเอา password เก่ามาวางนะครับ มันจะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ อ่า มันจะบอกว่า login incorrect นะครับอ่ามาลุ้นกันปั้งอ่าโอเคนะครับ ตอนจังหวะนี้ผมก็ใช้ password ใหม่ผมแล้วนะครับ โอเค เข้ามาได้แล้วนะครับ ก็ลองมาเช็คก่อนนะ เช็คด้วยคำสั่งง่ายๆ ก็คือ cd ออกมาที่ตัวนี้แล้วก็ ls ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็น directory บนเครื่อง server Linux ผมนะครับ โอเค ได้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมก็ปิดไปเลยนะครับ เพราะมันค่อนข้างช้านิดนึงนะ อันนี้ผมแค่เอามาเปลี่ยนแค่ password เฉยๆนะครับไอตัว access ตัว console นะครับ เดี๋ยวเราไป shell เข้ามาดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมพร้อมนะครับ ผมจะพูดไวนิดนึงนะครับ เพราะผมต้องการให้คลิปมันสั้นลงนะครับ โอเค ตอนนี้เว็บตัวผมนะครับ อันนี้ของเก่าผม call มาที่ตัว เอส คิว แอล Server ถ้าผมไปรันบนตัว Server Cloud เนี่ย ผมไม่มี เอส คิว แอล Server มันก็จะ error นะครับ ดังนั้นผมก็จะทำตัว Database ตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น Database SQLite ละกัน จริงๆ ผมควรเตรียมตัวมาก่อนนะ นี่ผมทำแบบสดๆ ให้เห็นเลยละกันนะครับผมทำเป็น Database เอ่อไฟล์นะครับอ่า data source แล้วก็ db dot เอ่ออะไรดีอะเอาเป็น test db ละกันอ่าตรงนี้ผมเปลี่ยน connection string ผมทำเป็นตัว extension ไว้ที่ตัว service นะครับอ่าผมก็ต้องอ๋อผมลืม use package อ่ะผมทำการติดตั้ง package ก่อน หลายคนงงนะครับสำหรับคนที่เรียนจะเข้าใจนะครับ เรียนที่บริษัท codemobiles นะครับ ใครที่สนใจแบบเอ้ยงงจังเลยอะไรพวกนี้นะครับ เบื้องต้นต้องบอกก่อนว่า based on ต้องเขียนตัว ASP .NET Core เป็นแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะ add package ตัวหนึ่งก่อนชื่อว่า Entity Framework นะครับนะครับ บางคนก็งงเฮ้ยอาจารย์ทำอะไรเนี่ย งงหมดเลย ตรงนี้เป็นเครื่องมือนะครับ ถ้าใครอยากเทศนะครับ ให้มาเรียนกับบริษัท codemobiles นะครับ ผมก็จะสอนเครื่องมือนะนะครับ ผมก็พูดเวอร์ไปนะ ก็คือสอนให้มันสามารถใช้งานเทคนิคอะไรพวกนี้ทำให้เราทำเว็บได้ไวขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมติดตั้งมาแล้วนะ ผมมาเช็คก่อน โอเค นี่ SQLite ผมนะครับ เบื้องต้นผมจะลองทำการทดสอบมาที่ตัว Service ผม เปลี่ยนตัวนี้เป็น use SQLite นะครับ SQLite แล้วก็เปลี่ยน connection string ผมตรงนี้นะครับปึ้ง ตรงนี้ผมทำสดๆให้ดูเลยนะครับอ่าผมขอ make sure โดยการรันก่อนว่ามันขึ้นมาหรือเปล่าเว็บผมนะครับ แม้นเดี๋ยวพอ deploy ไปมันอาจจะร่วงนะครับ โอเค ตอนนี้คลิปยาวมากเลยนะครับ ผมพูดไม่หยุดเลย เพราะผมต้องการให้เวลามันไวขึ้นนะครับ อัดคลิปนะครับ อัดคลิปนานๆก็ดูไปก็ง่วงนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะแบ่ง สอง ตอนดีไหมเนี่ยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมใช้ concept เอ่อ database first นะครับ เออไม่ใช่เด็ก code first นะครับโทษทีนะ code first database มันจะ gen มาให้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมรันได้นะครับ นี่ invalid เอ พี ไอ เพราะผมดัก middleware ไว้ โอเค ตอนนี้ล้างความทรงจำให้หมดเลยครับ ตอนนี้เว็บ เอ พี ไอ เราพร้อมแล้วนะครับ หรือเว็บแอปที่เป็น .NET Core เราพร้อมแล้ว คำถามคือเราจะขึ้นไปที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Digital Ocean เนี่ย เราจะขึ้นไปยังไงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เราก็ต้องมาทำการติดตั้งตัว Docker บน Linux นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาตัว ASP .NET Core เรา deploy ขึ้นไปบน Linux ได้นะครับ พูดง่ายๆเราต้องมี Docker นะครับทำการ run ตัว ASP.NET Core เรานะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ใครใช้ Windows ก็เปิด PowerShell มานะครับ ส่วนผมนะครับใช้ Mac ผมเปิด Terminal ขึ้นมาผมพิมพ์คำว่า ssh ครับ แล้วก็ shell เข้ามาที่ตัวนี้เลยครับ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ พิมพ์คำว่า root นะครับ at แล้วตามด้วย ไอ พี นะครับอ่ามันให้ใส่ yes ก็ใส่ yes เข้าไปครับ ใส่ password ของเราครับ password ที่เราเข้า connect เข้ามาอ่าตอนนี้ผมก็จะ connect มาที่ตัวเขาเรียกว่า connect มาที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ผมก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการติดตั้ง Docker ซึ่งคำสั่งการติดตั้ง Docker ทำไงล่ะ ก็ search Google เลยนะ ทุกอย่างผมใช้อินเทอร์เน็ตหมดเลยนะครับอ่า install Docker Linux นะครับอ่าผมมีให้แล้ว หรือจะเข้ามาดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ Docker เอ่อ Linux Docker CMDev นะครับ ซึ่งผมได้อัดคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมอาจจะไปไวนิดนึงนะนี่ ติดตั้ง Docker Linux นะครับ คลิปนี้ผมไปไวนิดนึงนะ ผม scroll ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า มันมาตรงนี้ อ่า อันดับแรกผมต้องอัปเดตก่อน ผมก็ copy แปะเลยละกันนะครับ อ่า copy แปะนะครับ แปะอย่างเดียว copy อย่างเดียวครับ อ่ะ copy ไปแปะ อันนี้รอมาติดตั้งนะครับ ตรงนี้ผมจะทำอะไรหลาย ๆ งานนิดนึงนะ ก็ตรงนี้ก็รอมันโหลดไปก่อนนะครับ ผมก็จะมาที่ตัวฝั่งนี้นะครับคำถามคือผมจะต้องทำการ build ตัวนี้ก่อนนะครับ build ตัวโปรเจกต์ผมเนี่ย ให้มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ Docker image ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมมี Docker อยู่แล้วนะครับ ผมจะต้อง build ตัวนี้ให้เป็น Docker image ก่อน เพื่อที่จะ push ขึ้นไปฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ให้ตัวที่เป็น Digital Ocean Linux ผมโหลดได้นะครับอ่ะ ตรงนี้ผมอาจจะพูดเร็วและพูดสลับไปสลับมาเพราะผม run parallel นะครับ สมองผมนะครับ ตอนนี้ต้องทำหลายๆอย่างให้มันเร็วๆ เพราะว่าจะได้ทำคลิปให้มันสั้นลงนะครับ โอเคนะอ่ะผม Copy ตรงนี้ก่อน ปึ้ง วางนะครับ Copy วางอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะว่าผมทำอะไรนะครับ อ่า ตรงนี้ทำการวางนะครับ ตรงนี้ดู architecture ดีๆนะครับ ว่าติดตั้งอะไรเข้าไปนะครับ ผมเป็นเมื่อกี้ผมเป็น เอ เอ็ม ดี เอ้ย ผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับเมื่อกี้ อ่า พอมันดันเสร็จแล้วผมก็ไม่อัปเดตนะครับ ผมก็จะมา install มันเลย ปึ้ง นะครับ ตรงนี้กด Y ไปต่อนะครับ รันยาว ทีนี้นะครับ มันก็จะมีข้างล่างมันบอกอะไร อันนี้ลงหลายเวอร์ชัน โอเค ผม install เสร็จแล้ว อันนี้ลงกรณีลงเวอร์ชันแยกต่างหากนะครับ อ่า ในเคสนี้ผมก็รอมันติดตั้งนะครับ เอาเป็นอย่างๆแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ นะครับ ทำทั้งเซิร์ฟเวอร์ ทำทั้ง Docker ทำอะไรหมดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำเซิร์ฟเวอร์เราให้เสร็จก่อนดีกว่า แต่ผมบอกได้เลยคลิปนี้ยาวแน่นอนครับ อ่า ผมก็ทำการ เมื่อผมรันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาพิมพ์คำสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ก่อน docker image ถ้ามันเจอคำสั่งนี้นะครับ ถ้ามันเจอคำสั่งนี้แสดงว่า docker เราติดตั้งบน Digital Ocean แล้ว อ่า ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะทำการรันตัวนี้ก่อนครับ อ่า นี่ผมก็ไปรันตัว hello world ขึ้นมาก่อนว่าขึ้นมาไหม อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ Docker ผมนะครับ ได้ทำการติดตั้งบน Digital Ocean เรียบร้อยแล้วครับ เท่ากับว่าตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์ Linux ผมได้ทำการติดตั้ง Docker แล้ว ที่เหลือผมก็แค่เอาโปรเจกต์ของผมนะครับ build เป็นตัว Docker Image แล้วก็มารันนั่นเองนะครับ อ่ะ มาฝั่งตัวเว็บผมนะครับ ผมจะเริ่มยังไงล่ะ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการใช้ extension นะครับ ตัว Docker นะครับ คำถามคือมันทำยังไงล่ะ ลองไปดูคลิปผมนะครับ ผมได้ทำคลิปแยกมาต่างหาก นี่ผมทำคลิปแยกมาต่างหากเยอะมากเลยนะครับ ก็ Docker เอ่อ เอ เอส พี อ่ะ พิมพ์คำว่า .NET Core ครับ ลองไปดูจากคลิปตรงนี้เอานะครับ ว่า extension ผมทำการยังไงอะไรพวกนี้นะ ลองไปดูนะ มีหลายคลิปมากๆเลย อ่า ในคลิปนี้ผมจะไปเร็วเลยละกันนะครับ อ่า ผมติดตั้ง extension มาแล้วผมก็พิมพ์คำว่า docker นะครับ add to นี้ เลือกเป็นตัว จะเลือกเป็นตัวไหนก็ได้ ผมเลือกเป็น go เลยนะครับ ฟังดูอาจจะไม่ make sense นะ ผมต้องการแค่ไฟล์เฉยนะครับ โอเค docker ignore คือเราจะไม่ทำการเอาตัวไฟล์ที่มันอยู่ในรายชื่อพวกเนี้ยไปทำการ build นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มี bin obj โอเค ผ่านนะครับ ต่อมา มาดูคำว่า docker compose docker compose ผมไม่ใช้นะครับ ผมไม่พูดถึงนะครับ ผมลบทิ้งเลยกัน มาสุดท้ายแล้ว docker file แล้วครับ อ่า docker file ในเคสนี้มันเป็นของอะไรเมื่อกี้ผมเลือกเป็น go ให้ผมลบทิ้งนะครับ คำถามคือผมจะไปเอา docker file มาจากไหนล่ะ ผมก็ Google ไงครับนี่ อินเทอร์เน็ตรัวๆเลยนะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า ASP dot net Core นะครับเอ่อ Docker นะครับ มันจะมี Docker เอ่อเป็นเว็บของ Docker นะเขามีตัวสคริปต์ Docker file ให้แล้วอ่านี่ผมก็ก๊อปมาเลยครับคำถามคือก๊อปมาเราต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะอ่าผมก๊อปวางแล้วโอเค ตรงนี้ผมไม่ไล่คำสั่งนะครับ ผมมานั่งดูก่อนผมต้องเปลี่ยนอะไร ผมต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับอ่าผมต้องเปลี่ยนชื่อแอปผมนะครับ ชื่อแอปตรงนี้เราจะต้องตรงกับตัวนี้ของเรานะครับนี่ของผมชื่อ my เอ พี ไอ ผมก็ตั้งชื่อว่า my เอ พี ไอ โอเค ผมน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้รายละเอียดลองไปดูจากคลิปที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่ผม search ให้ดู CMDev Channel ลองไปดูนะครับอ่าตรงนี้ผมจะ build เลยละกันก็ docker build ขีด t ตามด้วย my เอ พี ไอ จุดนะครับ ปึ้งอ่ามาลุ้นกัน โชคดีนะครับที่คลิปนี้ผมได้ทำการ override ตัว Docker ตัว เอส ดี เค มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตรงนี้มันก็จะทำการ build ตัว Docker มาที่เก็บไว้ที่เครื่อง local เราก็คือตัวนี้ถูกต้องไหมครับ เราก็สามารถรันได้ ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องรันโชว์ เพราะว่าเมื่อกี้ผมรันได้ ผมมั่นใจว่ายังไงผมก็รันได้นะครับนะครับ ความมั่นใจมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามั่นใจที่ local เรารันได้คำถามคือเราจะไปวางไว้ที่ฝั่งตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมายังไง มัน Copy ไปวาง มัน Copy ไม่ได้นะ เราต้องใช้บริการหนึ่งที่ชื่อว่า Docker Hub นั่นเองนะครับ เป็น Docker Repository ในการเอาตัว image เราไปวางนะครับเข้ามาที่ Docker Hub นะครับ ตรงนี้รายละเอียดใน Channel ผมมีเรียบร้อยแล้วครับใน CMDev นะครับ ลองไปดูได้ผมก็จะมา create repo ขึ้นมาใหม่หนึ่งอันนะครับเวลารีบๆตอนนี้คอมร้อนเลยนะครับ คอมหอนเลย โอเค มายังเอ่ย อ่า ผมตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อว่าอะไรดี คิดอะไรไม่ออกก็ เอ เอส พี เอาเป็นอะไร test เอ เอส พี ละกันนะครับ net core อ่ะ create นะครับ โอเค ผมมาเรียบร้อยแล้ว อ่า ทีนี้ผมก็กลับมาดูที่ตรงฝั่ง build ผมครับ อ๋อ โอเค โอเค ผมพลาดนะ โอเค แป๊บนึง stop โอเค ผมลืมกำหนดเลขเวอร์ชันตรงนี้ครับ มันไปเอาเวอร์ชัน latest นะ เสียเวลานะครับ ผมโหลดเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง มาแล้วนะครับ โอเคนะ เสียเวลาไปตั้งเยอะเลย โอเค ผมกลับมาที่นี่ก่อน เพราะผมทำการโหลดตัวนี้มาแล้ว ผมมาเช็คก่อนนะ Docker image ที่เครื่อง local ผมมี สองจุดหนึ่ง โอเค โทษทีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอ build ใหม่นะ นะครับ ไม่นั้นมันเสียเวลานะ มันเป็นโหลดไฟล์มาตั้งหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะนะครับ เสียเวลานะครับ โอเค ผมพิมพ์อะไรผิดว่ะอ้อ พิมพ์ใจร้อนไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาพิมพ์ตรงนี้นะ สองจุดหนึ่ง ขีดนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นลบตรงนี้ออก นะครับ ตรงนี้เป็น สองจุดหนึ่ง ขีดนะครับ นะครับ อ่า นี่ก็ให้เห็นภาพนะครับว่าการ deploy แบบไวๆทำยังไงนะครับ ตอนนี้เหมือนมีเจ้านายสั่งงานว่าให้ deploy ไวๆนะครับ ผมก็จัดไวๆให้เลยนะ ก็จะดูลกๆนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคนะ อันนี้ที่ผมไวเพราะผมต้องการให้คลิปมันสั้นนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ไวแบบมั่วตัวเลยนะ ผมก็ไวแบบมั่วๆเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ โอเค มายังเอ่ย อ่า บิวไวๆหน่อย โอเค บิวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมา docker image อ่า ตรงนี้ที่เครื่อง local ผมมีแล้วนะครับ อ่า ที่เหลือผมก็แค่สร้างแท็ก อันดับแรกผมล็อกอินก่อนนะครับ docker login login เข้ามาก่อน เข้ามาที่ตัว Docker Hub เราก่อนนะครับ อ่า ซึ่งผมได้ล็อกอินไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ขึ้นก็เคยขึ้นให้กรอก username แล้วก็กรอก username กรอก password ของตัว Docker Hub ของตัวนี้นะครับ อ่า กรอก username password มันจะขึ้นนะครับ ในกรณีนี้ผมล็อกอินแล้วก็ขึ้นว่า login succeed อ่ะ ทีนี้ผมก็แค่เขาเรียกว่าอะไร แค่ push มันเข้าไปนะครับ อันดับแรกผมต้องสร้างแท็กก่อนนะครับ ก็แท็ก แล้วก็สร้างแท็กตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ copy ตรงนี้เข้าไป ปึ้ง มาวางนะครับ ในเคสนี้ผมขอเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อันนี้คือชื่อของตัว image เรา ตรงนี้เป็นชื่อ repo เรานะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งชื่อเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ enter เข้าไป โป๊ะ นะครับ มันก็จะสร้างตัว image มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เหลือผมก็แค่ push เข้าไปครับ docker push อันนี้ make sure ด้วยว่าต่อเน็ตด้วยนะครับใส่ตัว หนึ่งจุดศูนย์ เข้าไป เราไม่ก๊อป image ไอ ดี เพราะว่า image ไอ ดี มันจะมีเรื่องของ latest กับ หนึ่งจุดศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ทำการตั้งชื่อ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ได้หมด enter เข้าไป มันจะพุทไปที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ นี่ผมจะอัดคลิปทันก่อน ยี่สิบ นาทีไหมเนี่ย นะครับ มาพุทนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าทำอะไรลงไปบ้างนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือให้เห็นภาพนะ โอเค ผมมาที่แท็ก refresh รอเลยครับ อือฮึอันนี้ก็เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ Digital Ocean ผมนะเหมือนตอนนี้ session จะหลุดนะครับ เดี๋ยวผม connect เข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อน อ่ากลับมาที่ตัวนี้โอเค มัน tag ขึ้นไปแล้วนะครับอ่าผมลอง refresh ดูก่อน ตรงนี้บางครั้งมันไม่ได้ขึ้น real time นะอ่านะครับบนแป๊บหนึ่งขึ้นมาเลยนะอ่าตอนนี้ Docker ผมพร้อมแล้วนะครับ ผมก็กลับมาที่ตัวฝั่งเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ผมก็จะ shell เข้าไปใหม่นะครับอ่า ssh root รู้สึกมันมีคำสั่งอยู่แล้ว โอเค นี่ครับ ไอ พี นี้ปะโอเค ผมก็ใส่ password เข้าไปอ่าที่เหลือผมก็ลองมาดูครับว่า Docker ผมรันอยู่นะครับตอนนี้ Docker image ตอนนี้ผมไม่มีนะ ผมก็ทำการ pull มาแล้วนะครับ ก็ไปที่ตัว Docker Hub นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปทำการ pull มา ตรงนี้มันจะมีให้ copy กด copy มาครับ วางเลยโชะ enter นะครับ ตรงนี้มันจะหา latest tag ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นเวอร์ชัน tag เราเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเมื่อกี้เราก็ต้องทำการใส่นะครับ colon แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ เข้าไป enter นะครับ ผมไม่ได้ทำเป็นเวอร์ชัน latest ไว้นะครับอ่านะครับ รอจังหวะนี้ pull มาอ่า pull เสร็จแล้วนะครับ image ผมเล็กนิดเดียวก็เลยโหลดไวนะครับ ทีนี้ผมก็มาดูที่ image โอเค ผมจะมารันตัวของตัว เอ เอส พี ดอท เน็ต Core ผมบน Digital Ocean Cloud Server Linux แล้วนะครับอ่าผมก็จะพิมพ์ว่า docker run ขีด d ครับขีดขีด rm ขีดขีด rm คือลบทิ้งเลยเมื่อเมื่อมันรันเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาขีดขีด name ก่อนตั้งชื่อให้มันก็คือชื่อว่า test แล้วก็ตามด้วย port port ผมเป็นอะไรดีอ่ะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ แล้วการสั่ง เค เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ port ตรงนี้ port ในเป็น port แปดสิบ ของคอนเทนเนอร์หลังจากนั้นผมก็ทำการพิมพ์ image ไอ ดี ในเคสนี้ผมพิมพ์ image ไอ ดี ผมสามารถพิมพ์ตรงนี้ย่อ สี่ ตัวได้นะครับนี่ เจ็ด ดี นะครับอ่ะสัก ห้า ตัวแล้วกันนะนะครับอ่ะผมรันได้แล้วนะครับอ่ะผมก็จะมาเช็คด้วยคำสั่ง docker ps a ก่อนนะครับ ดูก่อนว่า exit หรือเปล่าอ่าจังหวะนี้มันไม่ exit นะครับ ผมจะมาดู log ก่อนว่ามัน start ได้จริงหรือเปล่านะ ผมก็จะพิมพ์คำว่า log test โอเค ผมเหมือนผมจะพร้อมนะครับ ตื่นเต้นมากเลย กลับมาที่ Postman นะครับ ผมใช้ Postman ในการทดสอบนะครับ ก็จะต้องไปที่ ไอ พี ตัวนี้ ก็คือไปก๊อป ไอ พี ตัวนี้มาก่อน ปึ้ง นะครับ เอามาวางปั๊บหนึ่งอ่า port ผมก็เป็น port หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ผมเคยมี ผมเคยเรียกไปแล้วนะครับพูดง่ายๆก่อนหน้านี้ผมซ้อมมาแล้วนะ <laughs> นะครับ ผมก็เลยไม่พลาด อ่ะ โอเค ผมมีการใส่ header ผมยิง request ปั้งเข้าไปนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ผมทำการ search มาที่สอง ปั้ง อ่า ไม่มีนะครับพูดง่ายๆผมไม่มีข้อมูลอยู่ที่นี่นะครับ หนึ่ง โอเค มี อ่า ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมจะลอง stop service ดูนะครับ จะได้เห็นภาพว่าผมสามารถ stop ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ stop ก็คือ docker ps a ก่อน อ่า ผมจะสั่ง stop นะครับ stop service ถ้าสั่ง stop service นะครับ ตรงนี้ผมทำที่ฝั่งตัว Digital Ocean Cloud นะครับ ฝั่ง Postman ผมจะ call ไม่ได้นะครับผมก็ส่งปังเห็นปะ call ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะ call ไม่ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Digital Ocean ผมไม่ได้ละอ่าผมมาสั่ง start ใหม่ครับ test ปึ้งเอ่อ docker start test โอ้โห ผมพลาดอย่างหนึ่ง ผมพลาดตรงที่ว่าผมไปขีดขีด rm ครับขีด rm เมื่อเราทำการ stop เสร็จเมื่อไหร่นะครับ มันจะทำการลบตัวคอนเทนเนอร์นั้นทิ้งไปเลยนะครับ ตรงนี้ขีดขีด rm ก็ระวังนิดนึงนะครับ โอเคนะคำสั่งตรงเนี้ยขีดขีด rm นะครับ ระวังนิดนึง เพราะว่าถ้ามันเกิด error หรือเรากดสั่ง stop container เนี่ยมันจะทำการลบคอนเทนเนอร์ทิ้งไปเลยนะนะครับ อันนี้เราส่วนใหญ่ผมแค่ใช้ในการทดสอบเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เห็นภาพแล้วกันว่าผมสามารถ deploy ตัว เอ เอส พี ดอท เน็ต Core บนเครื่อง Server Linux นะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมใช้ Cloud เลยนะครับ Cloud ราคาแสนถูกของ Digital Ocean นะครับ ทีนี้ผมต้องบอก Digital Ocean นะครับ เป็น Cloud ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับเริ่มต้นจนถึงสเกลปานกลางนะครับคำถามคือสเกลสูงๆเขาใช้ไหม บางคนก็ใช้นะครับ แต่ว่าต้องคุมพวกเขาเรียกว่า security ให้สูงๆนะครับ อะไรพวกนี้นะมันเป็น cloud ที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ดังนั้นมันเหมาะกับคนที่เริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็แนะนำเป็น cloud ตัวนี้ละกันนะครับ ก็อย่างที่ผมทำเนี่ยก็เป็นใน way ของการเริ่มต้นใหม่นะครับนะครับจริงๆมันมีให้ set security อะไรเยอะแยะเลยในตัว guideline Digital Ocean ก็มีอยู่นะครับ บางคนบอกให้ใช้ cloud พวก Amazon หรือ Azure อะไรพวกเนี้ยก็ไปใช้ได้นะครับ ถ้าราคาไหวนะครับ โอเค อันนี้ก็คร่าวๆนะครับผมมาสรุปแล้วกันผมทำอะไรเบื้องต้น ผมก็มาสร้าง Digital Ocean นะครับ สร้าง cloud ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ cloud ที่เป็นตัว Linux นั่นเองนะครับ โอเคนะ พอผมสร้างเสร็จแล้วผมก็ทำการติดตั้ง Docker โดยใช้ตัวคำสั่งพวกนี้นะครับนี่ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ผมก็แปะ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 ตามนะครับ เท่านี้แหละครับเซิร์ฟเวอร์ผมก็พร้อมแล้วก็คือมีตัว Docker แล้ว ทีนี้ผมก็กลับมาที่ตัวฝั่งเว็บแอปผมครับ เว็บแอปผมผมไม่พูดถึง Source code เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมทำอะไรนะ มาถึงผมก็ทำการ build โดยใช้ extension ที่ชื่อว่า Docker นะครับใน วี เอส Code พอ build มาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ตัว image มาบนเครื่อง local ก็คือบนเครื่อง Docker เรานะครับ โอเค หลังจากนั้นผมก็ทำการ build ตัว Docker เป็น image แล้วก็ build ขึ้นไปที่ฝั่งตัว Docker Hub เพื่อที่จะเอาตัว image เรานะมาเก็บบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคนะ ผมก็ทำการ build มันขึ้นมานะครับ พอหลังจากนั้นพอ build ขึ้นมาเสร็จ ผมก็กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับที่ Digital Ocean ทำการไป pull มานะครับ นี่ pull ตัวนี้เข้ามาแล้วก็ run นะครับ อันนี้ก็เป็น flow ในการทำนะครับ ซึ่งจริงๆในทาง production มันจะมันจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้แค่ intro ให้เห็นภาพนะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้กันได้ในอนาคตนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ฝากฝากหน่อย ฝากหน่อย ฝากหน่อยครับ หากใครสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับที่บริษัท codemobiles นะครับ เรามีสอนตัว เอ เอส พี ดอท เน็ต Core นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็มีพูดถึงตัว Docker รวมถึงมีทั้งออนไลน์นะครับ มีสอนสดทั้ง Office นะครับ มีให้เลือกหลายช่องทางนะครับสำหรับกรณีคนที่ไม่สะดวกก็มาดู Video online ได้นะครับ ก็มีทั้ง Docker ต่างหากนะครับ แล้วก็มีตัว ASP.NET Core นะครับ หรือจะมาเรียนสดก็ได้ เรียนสดก็จะเจอผมนะ ผมก็ค่อนข้างกวนๆนิดนึงนะครับ รับรองเรียนไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ